มาดู action เจ้าเหยื่อยาง CAMRLON เวอร์ชันสองนะครับ เป็นกิ้งก่านะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ นานาคนไหน ที่ อยากลองเปลี่ยนแนวใหม่นะครับ CAMRLON เวอร์ชันสองนะครับ สิบจุดห้า กรัมนะครับ หก เซน นี่ไซส์ใหญ่นะครับ เป็นงาน ชะโด ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นปลาช่อนใหญ่ๆนะครับ นี่นานาลองเปิดใจดูกันก่อนก็ได้นะครับนานา นี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เสียงดังมากเลยนะครับ ใบปลิวของเขาใช้ได้ เหมือนกันนะครับ นี่เป็นงาน ใบปลิวสองนะครับ